สวัสดีวัยรุ่นที่กำลังนั่งทำอุปกรณ์อยู่ทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Wacky Wizards เพิ่มเติมคือบอส น่าจะมีบอสเข้ามาในเกมนะครับนะก็ map นี้นะเป็น map ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะ map นี้เป็น map เกี่ยวกับการปรุงยานะ ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆนะมานะ แล้วก็นำมาผสมกันเพื่อเป็นสมุนไพรแล้วก็ดื่มมันนะคุณสมบัติของยาแต่ละอย่างก็จะแตกต่างออกไปนะ เรามาดู game pass กันบ้างดีกว่านะ มี 4 อย่างนะ ก็สำหรับเทพทู Robux คนไหนนะที่อยากให้เกมนี้นะหลอกแดกเงินคุณก็อย่าลืมที่จะมาซื้อกันด้วยนะ แต่ว่าผมนั้นจะไม่ซื้อแน่นอนรู้ไหมทำไม เพราะว่าผมนั้นมีแค่2 Robux ก็เกมนี้นะครับนะผมนั้นได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ นี่นะก็จะมีอุปกรณ์เกือบทั้งหมดนะ ขาดแค่อันเดียวนะคือพริกนะ เพราะผมนั้นขี้เกียจไปหามันนั่นเองนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ใหม่อีกนะที่เพิ่งเข้ามานะก็คือนี่นะ Robux นะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันสามารถ เขาเรียกว่าสามารถไปซื้ออะไรในเกมนี้ได้หรือเปล่านะ ปรากฏว่าไม่ได้นะ เป็นแค่อุปกรณ์ในการปรุงยาเฉยๆนะ เรียกได้ว่า เศร้าเลยนะ เรามาลองใส่กันดูดีกว่า ว่า Robux นั้นจะทำอะไรได้นะ Robux แบบเพียวๆนะ ตามชื่อครับ ตามชื่อเลย เงินนะ ก็จะได้เป็น Robux ออกมานะ แต่ว่าใช้อะไรไม่ได้อยู่ดีนะ เรียกได้ว่าเป็นของไร้ประโยชน์นั่นเอง กด drain ทิ้งไปเลย แล้วก็นี่ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่กับอะไรดี กระป๋องถั่ว อ้าว ไม่เกิดอะไรขึ้น งั้นใส่นี่ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ลองมาชิม สักอึกหนึ่ง เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ถั่ว คือ เพื่อเอามาเพื่อ โอ้โห เพื่ออะไร สงสัยต้องหาสูตรยาเด็ดๆสักแล้วซะแล้ว เฮ้ย ไฟบั๊กคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาแมงมุมทิ้งไปก่อน แล้วก็รีเซ็ต เฮ้ย อยู่ท้องฟ้าก็แดงคืออะไรอ่ะ บอส เฮ้ย มีบอสด้วย โอ้โห ไม่รู้อ่ะ ขอลองกินยานี่ก่อน ไฟบั๊กคืออะไร กินไปก่อน วัด ตัวคุณนั่นกลายเป็นเงินเหรอ แล้วบินได้ด้วย โอ้โห ของดี แล้วต้องฆ่าบอสยังไง คือผมฆ่าบอสไม่เป็นอ่ะ คือมันสามารถปายาได้อะไรงี้ได้นะ แต่ว่า คือมันต้องเติมไหม มันต้องเติม 25 Robux นะ เพื่อทำการเป็นปายานะ หรือว่ามันไม่ต้อง เดี๋ยวอันไหนฐานผมเนี่ย นี่ ลองดูดิ ใส่อันนี้เข้าไป แล้วลองกดอันนี้ มันจะสามารถใช้ได้ฟรีด้วยเปล่า เอ้า ใช้ไม่ได้นะ โอ้โห จบแล้ว แล้วงี้ผมจะฆ่ามันยังไงเนี่ย หรือว่าเราต้องไปใส่ในปืนใหญ่ปะ อ๋อ ทุกคน ผมต้องไปใส่ในปืนใหญ่ ก็ว่าอยู่ว่ามีปืนใหญ่ไว้ทำไมนะ โอ้โห บอสนี่เรียกได้ว่าติดไฟนะ ร้อนรนนะ โดนคนทั้งแมปนะรุมกระทืบนะ เป็นเขาเรียกได้ว่าเขาซวยมากๆเลยนะ แล้วยิงยังไงอะ นี่โอ้โห ยิงอย่างนี้นี่เอง แล้วฆ่าบอสจะได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวรอบอสตายแล้วกันนะ
Okay.
เมื่อตอนนั้นที่ผมเจอบอสนะ มันก็ คือตอนนั้นผมมาใช่ไหม คือบอสมันนั่นพอดี มันตายพอดีนะ มันโดนพวกคนในแมปนั้นรุมกระทืบมันตายพอดีนะ ผมก็เลยไม่รู้นะ ฆ่าบอสเราจะได้อะไรนะ แต่ครั้งนี้ผมน่าจะได้รู้แล้วแหละ เอามาเยอะๆ เอายามาเยอะๆ เอาปืนใหญ่ใกล้ๆแล้วกันนะ โอ้โห หน้าตาบอสนี่คือแบบ เห็นแต่ฟันนะ ไม่เห็นหน้านะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ยิง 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 เฮ้ย <laughs> บอสปายาเหรอ ตัวอย่างใหญ่เลยปาแค่กระปุกยาโง่ๆ อย่างกระจอกเลยบอส เฮ้ย เฮ้ย อย่าดูถูกมัน เดี๋ยวมันเหยียบ เฮ้ย เลือดมัน500แล้ว เลือด500แล้ว
Okay.
เรียกได้ว่าตัวตอนนี้เนี่ยแบบไฟลุกท่วมนะ ร่างกายมันร้อนรนนะ ใส่ระเบิดเข้าไป อ้าว กดผิด กดลบเพื่อ เพิ่มความรุนแรงได้ไหม ใส่เป็นหลายๆอัน ความรุนแรงคูณ10เงี้ย เอาคูณ5พอแล้วกันนะ คูณ5ก็น่าจะแบบทะลักแล้ว ไส้ทะลักแล้ว จริงๆ หวังว่านะ หลบหน่อยเพื่อน ยิง จริงๆ ไฟท่วมตัวเลย น่าสงสารนะบอสตัวนี้ โดนรุมกระทืบจากคนทั้งเซิร์ฟนะ เลือดเหลือแค่180ละ
Okay.
ยิง ยิง ชีวิตบอสนั้น ชีวิตของบอสตัวนี้นั้นกำลังจะอยู่ได้แค่ไม่นาน เฮ้ย เกือบไปแล้ว ชะตาเกือบขาดแล้วเมื่อกี้ โดนหินเกือบเข้าหน้าแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ใจเย็นๆ โดนเล็งเฉย สงสัยต้องสวนกลับ ยิง เฮ้ยบอสจะตายแล้ว เหลือ7 6 5 4 3 2อ้าว จะให้ลุ้นทำไมเนี่ยเหลือแค่2ตายเหอะตายเหอะขอร้องตายเหอะ สวยตายอ้าวแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ๋อนี่อ๋อใช่อันนี้แหละเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะ ก็คือที่ผมได้ Robux มานะมันจะต้องเก็บไอ้ลูกตานี้นะแต่ผมนั้นเก็บไม่ได้แล้วเพราะว่า เคยเก็บไปแล้วนะแล้วก็พอเก็บตรงนี้นะแล้วคุณก็ต้องเดินไปไอ้เห็นตรงนี้ไหมมันจะเหมือนเป็น โพรงหญ้านะให้เราเดินเข้าไปข้างในนะ แล้วพอเราเดินมาเข้ามาข้างในนะครับนะก็ให้เอาไอ้ลูกตาโง่ๆนี่นะใส่ให้เอาไปให้กับตัวนี้นะพ่อมดหนวดเครายาวตัวนี้นะแล้วคุณก็จะได้เงินอันนี้มานั่นเองนะที่คนนี้เขาถืออยู่นะ แต่ว่าผมนั้นได้แล้วไง เรามาลองอุปกรณ์กันต่อดีกว่านะ ผมจะลองใส่กระป๋องถั่วเน่าแล้วก็ขนมปังแซนด์วิช เดี๋ยว เคลียร์ก่อน นี่ใส่ขนมปังเน่าแล้วก็ ใส่กระป๋องถั่วเข้าไปนะ อะไรนี่มีของให้กิน ขอให้มันเดี๋ยวนะสีแดงซะด้วย มันจะต้องเป็นระเบิดไหมเนี่ยไม่เป็นไรนะ ของดีนี่มันของดี ตูดติดไฟตูดติดไฟ โห โอ้โห เดี๋ยวมีคนเป็นตัวสีทองด้วยเหรอ โอ้โห กระโดดได้ไหมควบคุมยากมากความเร็วมันเร็วเกินไปพอ เราไปลองยาที่เราปรุงกันดีกว่านะ มันคือยาอะไรเนี่ย ขี้เหรอ มันคือขี้เหรอ โอ้ เพื่อ แต่ละยาแต่ละสูตรนี่คือแบบ เพื่ออะไร ลองใส่ปลาเข้าไปหยุดขี้เหอะนะขอร้อง สวิมคืออะไรอะ คืออะไรคือสวิมว่ายน้ำเหรอ ไม่ใช่ว่ายน้ำแต่เป็นว่ายอากาศ สุดยอดว่ายอากาศ โอ้โห ก็สำหรับคุณผู้ชมไหนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะก็อยากจะ แบบเอาไปโม้กับเพื่อนนะว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่ายอากาศเป็นนะก็อย่าลืมที่มาปรุงยาสูตรนี้กันด้วยนะซึ่งมันก็ใช้ได้แค่ในเกมนะคุณน่าจะไม่สามารถทำอย่างนี้ในชีวิตจริงได้นะเสียใจด้วยนะ เราไปหายาสูตรอื่นกันดีกว่า แล้วอย่างหนึ่งนะครับมันสามารถเซฟยาได้ด้วยนะครับผมลืมบอก เดี๋ยวเราต้องหาสูตรยาเจ๋งๆมาหน่อยแล้วกันนะ เพื่อเอาไว้เซฟนะ ใส่นี่เข้าไปแล้วก็ใส่ หูยักษ์เข้าไปแล้วก็ใส่สมอง บิ๊กเคสไม่เอา แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็ใส่นกไฟ เอ้ยไม่ เอ้ย ลองดูก่อนก็ได้ ลองกินก่อนก็ได้ ผมรู้แล้วว่าผมจะเซฟยาอะไรดี เพื่อ นี่อะไร นี่อะไร ตัวอะไร อะไรอ่ะ มีคนบอกให้กินอะไรนี่ น้ำยาสีดำ ฆ่ากูเถอะ ตาย เฮ้อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร หาสูตรยาเด็ดๆอีกหน่อยแล้วกัน ผมเซฟอันนี้แล้วกันนะ ที่ผมเคยทำไปแล้วนะ ไอ้ที่มันเป็นซูเปอร์แมนนะ นี่ แล้วเราก็กดเซฟนะ
Okay.
นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะ แล้วเราก็กดอะไรนี่ กด นี่ อันนี้คือเราเซฟไปแล้วนะ แล้วเราก็กด delete ไอ้ drain ทิ้งเลยนะ สมมุติเราอยากจะใช้ก็กดไปที่หนังสือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดโหลด นี่ แล้วก็จะได้ แล้วเรากด spawn แล้วก็ดื่มมันนะ แล้วคุณก็จะสามารถบินเป็นซูเปอร์แมนได้ นี่ เดี๋ยว มีคน รองเท้าส้นสูง เฮ้ย รองเท้าส้นสูงมันคือสูตรอะไร ผมจำไม่ได้อะ อยากได้บ้าง คือแบบตอนนี้มันเตี้ยเกินไปนะ เราต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่กว่านี้ นั่นก็คือใส่หูยักษ์เข้าไป แล้วตัวคนนั้นจะใหญ่ยิ่งขึ้น โอ้ เซฟไม่ได้แล้ว จะกดเซฟทำไมนี่ กดผิด ลองดื่มสิ ตัวจงใหญ่ นี่นะ ตัวใหญ่ขึ้นแบบผิดธรรมชาติ อยากได้ตัวสีทอง ตัวสีทองต้องทำไงเนี่ย เฮ้ย หุย เก็บได้ไหม เฮ้ย มีคนให้ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โห สุดยอดเลย นี่ได้พริกแล้ว เราต้องลองไปปรุงกันนะ สปาว นี่นะ พริก ดูซิว่าพริกมันจะสามารถทำอะไรได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ กดติดตามด้วย